ที่เห็นอยู่นี่ก็คือมาลัยผ้านะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ครูอ้อยคะการทำมาลัยผ้านี่ได้กำไรดีไหมคะ
ก็พูดถึงได้กำไรก็ค่ะได้กำไรดี เพราะว่าถ้าโดยทั่วๆไปนะคะเขาขายเป็นนิ้วละ30 บาท
ขายเป็นนิ้วเลย
ค่ะนิ้วละ30 บาท เพราะเวลาแต่ว่าเส้นหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 15-18 นิ้ว ค่ะ ก็เป็นราคาโดยพื้นฐานแต่ว่าถามว่าราคาดีไหมราคาดี เพราะว่าอย่างมาลัยผ้าเนี่ยใช้ได้ทุกทั้งปีอะค่ะ ลูกค้าสั่งทั้งปี ไม่มีเทศกาลอะไรก็คือก็สั่งนะคะ จะเป็นเหมือน ทำเป็นเหมือนมาลัยบ่าวสาวก็ได้ได้ทุกอย่างที่ของสดทำได้ ใช้ได้คาดเทียนแล้วยังใช้ได้กับพานขันหมากเห็นไหมคะเวลาทำพานขันหมากแล้วไปคาดปิดรอยก็ได้ เอาไปคาดขันหมากนะคะ มันก็เพิ่มความสวยงามแล้วก็สดชื่นด้วยนะคะ
วัสดุอุปกรณ์ในการทำมาลัยผ้ามีดังนี้ค่ะ ผ้าออร์แกซ่าสีชมพู ขาว และเขียว หรือสีอื่นตามต้องการ เข็มร้อยมาลัย ด้ายร้อยมาลัย กระดาษแข็ง กรรไกร ส่วนขั้นตอนการทำ ก็เริ่มจาก ตัดผ้าออร์แกซ่า ขนาดเท่ากลีบดอกข่าจำนวน3สี ตัดกระดาษแข็ง ทำแป้นร้อยมาลัย ควรให้ใหญ่กว่ามาลัยที่จะร้อยเล็กน้อย ร้อยโดยใช้เข็มร้อยมาลัย รูดมาลัยออกจากเข็ม
ค่ะ อย่างชิ้นนี้นะคะ เส้นหนึ่ง250 บาทนะคะ ต้นทุนจริงๆแล้วเนี่ยไม่ถึง50 บาท
ลงทุนแค่50 บาทแต่ขายได้ตั้ง250 นี่เท่ากับว่าได้กำไรถึง4เท่าเลยนะคะ ใครจะไปเชื่อล่ะคะว่างานชิ้นเล็กๆแค่นี้นะคะ แต่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้มากเลยนะคะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณครูอ้อยมากนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำมาลัยผ้านะคะ ขอบคุณค่ะ